เอาสามยกนี่แล้วเอา
หมื่นนี้นี่เหลือแค่
ฮะ เอาแล้วติดแล้วครับเดิมพันข้างละหนึ่งพันบาท ค่าน้ำมันรถ แม่ปะเมวดี
ไม่ถึงสองร้อย
ไอ้แกสองร้อยกับเอสอง นี่นะโอ้โห เอาแล้วโดนแล้วไม่ทันระวังเลยโอ้โห โอ้โห โดนเต็มครับโดนเต็มเต็ม โอ้ลุกหรือไม่ลุกโอ้โหโดนครับโดนโดนโดน โอ้ ทีมฝั่งแยกมันเหลววะเออ เออ